แป๋งฮ้านเสร็จแล้วนะเจ้า ก็เอาไม้ซางตี้ป๋ายมันหุ้นๆ นะเจ้า ตี้เฮาตัด ก็เอามาแป๋งฮ้านเนาะ ละไว้ก็ขี้นกหลาย ล้างเสร็จแล้วก็จะหาหยังมาแป๋งหลังคาเอาเจ้า แป๋งฮ้านด้วยปื๊นเก๊าซางเจ้า เย็นเจ้า เอาไว้นั่ง เอาไว้วางหั้นวางนี่เจ้า เล็กๆ น้อยๆ เนาะ ใจ๊น้ำเต๋มตี้เจ้า บ่ใจ้ได้เสี้ยงสตางค์เจ้า น้ำบาดาล ปั๊มน้ำขึ้นมาเจ้า ใจ๊แผงโซลาร์เซลล์ เป๋นพลังงานไฟฟ้า ประหยัดก้าน้ำ ประหยัดก้าไฟดีเจ้า <laughs> อู้จะดีเจ้า ว่าจะแป๋งหลังคา เกี้ยวไปเกี้ยวมา เอาจ้องมากางแตนเจ้า ไหนๆ เฮาก็มีจ้องอยู่บ้านแล้วเนาะ มันกั๋นใหญ่ตวยเจ้าจ้องเนี่ย ก็เลยเอาจ้องมากางเป๋นหลังคาเอาเจ้า ผ่อแล้วเจ้า จัดกว้าง ความกว้างของจ้องกั๋นนี้น่าจะประมาณสัก 40 นิ้ว คงบ่เถิง 50 นิ้วเจ้า ถ้าจ๋ำบ่ผิดนี่นะ ใจ๊มาเมินหลายปี๋แล้วเจ้า จัดอด และก็หนักตวยเน่อ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาเจือกมามัดให้นะ
เหมาะเลยเจ้า ปอดีกับฮ้านเลย คุมปอดีเลยเจ้า เอาไว้กั๋นขี้นกบ่ดายเจ้า แต่ก็กั๋นฝนกั๋นแดดได้แหมจั๊นเจ้า สบายขึ้นแหมจัดนักเจ้า นั่งสบาย เย็นสบาย ไอ้ฮ้านนี่นะ เปิ้น วันหน้าเปิ้นจะฮ้องว่าฮ้านขี้คร้านเจ้า มาปุ๊บก็มานั่งฮ้าน บ่ต้องเยียะก๋านเยียะงานกั๋นนะ ไอ้กำว่าฮ้านนี่นะเจ้า มันเป๋นกำเมียงเนาะ ถ้าเป๋นภาษากลางเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าโต๊ะเจ้า กำเมียงเปิ้นฮ้องว่าฮ้าน ฮ้านนี่ประโยชน์เยอะนะเจ้า เอาไว้นั่ง เอาไว้นอน เอาไว้วางของเจ้า จะใดก็ขอฝากกดไลก์ ฝากกดติดต๋ามช่องนกอ้วนๆ ตวยนะเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า